ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าบ้านที่เป็นของตัวเอง ฝันเห็นบ้านของตัวเองถูกยึด แปลว่าอะไร ฝันเห็นบ้านของตัวเองถูกยึดเนี่ยนะ ช่วงนี้คุณไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆ อาจจะถูกเอาเปรียบจากคนที่คุณคิดว่าเขาไม่น่าจะทำคุณได้ ให้ระวังการกลับบ้านดึกๆ ช่วงนี้ควรหลีกเลี่ยงการไปงานศพ อาจจะมีการทะเลาะวิวาทกับญาติพี่น้องหรือคนในบ้าน ฝันว่าถูกยึดบ้าน ให้ระวังการทะเลาะกับคนที่อยู่ใกล้ตัว เราก็มาดูกันนะคะคุณมีดวงอาจจะทะเลาะกับผัวเมีย คุณมีเกณฑ์อาจจะทะเลาะกับคู่ครอง คุณอาจจะทะเลาะกับภรรยา ทะเลาะกับสามี ช่วงนี้เหมือนกับว่ามีเรื่องให้ว้าวุ่น ให้ระวังเรื่องการพนันนะ ให้ระวังเรื่องการพนัน คุณจะมีชัยชนะเหนือศัตรูช่วงนี้คุณค่อนข้างจะคิดมากในเรื่องความรัก ดวงของคุณช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คุณควรจะทำบุญกรวดน้ำให้กับดวงวิญญาณผี คุณควรจะทำบุญกรวดน้ำให้กับดวงวิญญาณผี เป็นดวงวิญญาณที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณน่ะ อาจจะเป็นผีบ้านผีเรือน ผีบรรพบุรุษ ปู่ย่าตายาย ผีเจ้ากรรมนายเวร ช่วงนี้คุณค่อนข้างจะคิดมากเรื่องความรัก คุณมีเกณฑ์ที่จะชนะศัตรู มีดวงในเรื่องการชนะศัตรู หรือมีชัยชนะในทางการพนัน มีดวงอาจจะได้เงินจากการพนันน่ะ เป็นเงินก้อนโตด้วยนะ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตจากการพนันช่วงนี้เหมือนคุณกับสามีอ่ะอาจจะทะเลาะกันเพราะเรื่องเงิน ตัวคุณน่ะกับแฟนน่ะอาจจะทะเลาะกันเพราะเรื่องเงิน ฝันว่าโดนยึดบ้านเนี่ยหมายความว่าตัวคุณกับคนรัก อาจจะทะเลาะกันเพราะเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ทะเลาะกันเรื่องเงิน ทะเลาะกันเรื่องหนี้สิน หรืออาจจะทะเลาะกันเพราะเรื่องการพนันก็ได้ อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นผีพนัน แล้วเอาเงินในบ้านเอาโฉนดที่ดินไปจำนองธนาคารแล้วเอาเงินไปเล่นพนันก็ได้ ช่วงนี้เหมือนกับมีเรื่องให้ค่อนข้างวิตกกังวลเป็นทุกข์และคิดมาก คำแนะนำจากไพ่นะคะ ก็คือว่าควรทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรค่ะ เลข นำโชค 25 253 2 2 5 3 ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ